เอานะครับ
เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวนะลืมเปลี่ยนปืน
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมอะไรไม่รู้นะ แล้วอยู่กับเกมอะไรครับท่านพี่น้องนะฮะ
เอ้ยอย่าไปเกรียนมันโหไอ้เคนหู
เฮ้ยเคนดี
เออไม่เกลียร์หรอกโอ้โถเอ้ยเดี๋ยวผมตัดเสียงออกให้
เย็บเป็ด
ๆตอนนี้คุณอยู่ผมรายการครับเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
รายการไม่มีนะฮะ
เอาไว้เอาไว้
เราอยู่กับเกมนะครับ
เอาไว้เอาไว้
คัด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 
คัดเลย
ขาดโพ่งไอ้สัตว์เอาเลย
คัดอยู่กับเกมอยู่
เอาใหม่
XSHOT นะฮะ
กับเกมค่ายวินเนอร์
คุณทีฮะขอเสียงคุณทีหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับ
เย่
สวัสดีครับนะฮะ
อีก
คุณดิวนะคุณดิว
เย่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 
ชีวิตดีเกม
เอานะฮะเราจะกดกันแล้วนะฮะ
ครับผมเริ่ม
เราพร้อมจะลุยกันหรือยังครับ
แล้ว
ทั้ง
พร้อมครับ
แล้วไม่พร้อม
กดเลยครับ
กดเลยนะครับโอเคฮะ
กดเลยครับ กดเริ่มเกมไม่ได้กดเลย
ตอนที่เราจะอยู่
มีเล่นมุกด้วยโอ้โห
เราอยู่กับเอ็มอยู่
<laughs> เป็นอะไรครับเคน
เอ็มอยากได้โฟนแบบ
เป็นอะไรเคนครับ
โคตรตายอะ
ถ้าคุณเคนจะเกรียนเคนก็เป็น
โคตรตาย
โอเคนะฮะ ด่านนี้ก็คือด่านครับบอมแมทนะครับพี่น้องเรามารีวิวอะไรไม่รู้นะฮะ
ปล่อย ผมเดี๋ยวผมตัดให้
โอเค
ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ลองมาเกรียนให้คนเขาดู
เรามาเกียร์ให้คนเขาดูนะฮะ
ถ้าเขาไม่ดูเราก็จะเกรียนไป
ปิงเยอะว่ะเหี้ย ลดดิลดดิ
เดี๋ยว
36 ลด36
ว่า คุณดิวก็บอกทำไมเป็น
ขออภัยในความไม่กระตุกกระตุกนะฮะกระตัก
อ๋อ แล้วไม่ก็อาจจะด้วยเนี่ยแหลกชิบหาย
ปิง132เป็นยังไง
โอ้ยังไงก็มาโชว์กากอยู่แล้วจริงๆถ้าปิงแล้วขนาดนี้
ก็มีตักไก่นะครับฝั่งนั้นอะ
ก็คุณดิวก็ได้โอกาสนะครับ
เรากล่าวอะไรครับ
โอ้โหยิงกระนาวนะฮะทีมเรานะตอนนี้ทีมน้ำเงิน
ย้ำแม่งเลย
โอ้ตอนนี้เดินไม่ทันใครครับของไม่ของหมด
แม่งแดกหมดเลยฮะ
มาถึงทีก็วิ่งไปไกลแล้วอ่ะ
วิ่งข้ามโลกเลย
นี่ครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บกล่องใหญ่กล่องใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวครับยาวใหญ่เลยนะ
โดนแก๊สเขียวป้าดักอยู่
ปิงเยอะชิบหายนะครับขออภัยในความพูดคำหยาบและความไม่สุภาพนะครับ
อุ้ย ไอ้สัส
ดิวเห็นไหมเมื่อกี้
คลิปนี้เป็น
เกือบตายนะฮะโอ้โห
เฮ้ย เกือบตายเกือบตาย หลังตู้ไอ้
เอาครับทีมเราจะทำได้ไหม โอ้โห ฮาชิมะกูทำได้นะฮะ
ฮาชิมะโปรเจกต์
ไม่มีโปรเจกต์นะฮะอ้าว กูไม่เกิดนะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอ้โหเว้ย
ฝากถึง GM ด้วยครับแก้ระบบนี้สักที
GM มึงแก้ระบบด้วยนะฮะเนี่ยดูดิอะไรเนี่ย
GM ก็จะบอกว่า
ตอนนี้นะฮะโอ้โหท้ายบีไปนะฮะ คุณดิวครับ ถึงกับถอยกลับนะครับ
ถอยดิเจ็บ
ได้ทำการวิ่งแล้วครับ
แต่ตนคุณทีครับสู้ไม่ถอยนะครับวิ่งไป
วิ่งแล้วผมวิ่งตอนนี้วิ่งแล้วครับ
ท้ายบีนะฮะโอ้โหเจอกล่องใหญ่ปาระเบิดตายครับโอ้โหตอนนี้ ทำอะไรครับฮาชิมะทำยังไงแอบข้างกล่องครับทำอย่างไรต่อไปตอนนี้
อ้าว ชิเป่งละ เฮ้ยบีตัว
บีเหลือตัวหนึ่ง
บีเจ็บบีสาม
บีเจ็บบีสาหัส
เอานะฮะบีสาหัสนะครับ
บีสาหัส ที่วางบี
ทำอย่างไร
ที่วางบีสาหัสแล้ว
ยิงโอ้โหยิงหนึ่งตัวครับตอนนี้ฮาชิมะ2ตัวรวดนะครับทำไปได้นะครับโอ้โห
เลยที่วางบีสาหัส
ตอนนี้นะครับบอกน้องเนยนะฮะเนยนี่กินได้นะฮะที่วางบีสาหัสนะฮะ ฮาชิมะเก็บไป 3 ตัวแล้วครับโอ้โหวันนี้เก่งมากเลยครับฮาชิมะ
อีกตัวนี้อีกตัวข้างหลัง
แม่ทำเก่งหลังครับฮาชิโอ้โหน้องเนยโดนเก็บไปแล้วครับตอนนี้ฮาชิมะจะทำอย่างไรดี
ค่ะ
ย่องไปครับ
ทะเล
เขาย่องไป
เอาครับ เอาครับ ผมเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้เขาจะทำยังไงครับ
อยู่หลังกล่องอ่ะเต้นอยู่อ่ะ
อยู่หลังกล้องไงเต้นอยู่แหละ ยิงครับโอ้โหหัวแตกครับฮาจิมะกู
ฮาชิมะครับ
สี่ดองเท่งเลย
นี่หลังกล้อง
มือดีเราครับ
โอ้โห
ดับไปแล้ว ตอนนี้สกอร์
เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมเงียบมากนะฮะ
ตอนนี้สกอร์คุณเอ็ม6-7มาก
เอาละครับตอนนี้เราปาระเบิดกันไปแล้วนะฮะนำร่องไปเลย
นะครับตอนนี้อยู่กับคุณเอ็มเอ็มมาแล้วเอ็ม
โอ้โหเจอ last shot นะฮะ
เหี้ยกูเจ็บไอ้สัตว์เอ้ย
ข้ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
Show me the money.
ตอนนี้นะครับฝ่ายศัตรูเหลืออีกตั้ง2ตัวนะฮะแต่ต้องอุ้ยกำขอโทษ กูเขาลงมันนี่เนี่ย
เย้เราชนะแล้ว
ลืม
หัวห้องยัง
เออหัวห้องแม่งลืมชื่อห้องเองโนมันนี่
โคตรเหี้ย
เลิกเล่นเถอะไอ้เหี้ยแม่
มึงอะเลิกเล่นเถอะสัตว์ปาทิ้งเลย ปามันนี่ทิ้ง
มาแล้ว
ไอ้พวกคนรวยแล้วมีใส่ชุดงูปีกติดด้านหลัง
คุณไม่มีตังค์แล้วฮะคนจนใช่ไหมฮะ
รวย ผมจนเนี่ยผมใส่ชุดขาวๆกัก
โอเคเราออมชายบีดีกว่า
ๆตายเนินระวังเนิน
โอ้โหตอนนี้ในโกนะฮะ โอ้เลยครับตอนนี้ทำไงฮอริเคนยิงไปแล้วนะครับโอ้โหเหลือตัวสุดท้ายของฝั่ง
โอ้ย
แดงนะครับฮะ ตอนนี้ครับฝั่งเราได้ตามล่า จีอะไรเนี่ยจีนัทนะฮะโอ้โหจีด็อกเทง
เย้เราชนะแล้ว
ลาดช็อตครับผม
คนที่ยิงได้ก็คือคุณริวนั่นเองนะพี่น้อง
ลาดช็อตครับลาดช็อต คุณทีออกไปไหนครับคุณที
เออครับคุณทีมึงออกมาไหนฮะ หลุดแล้วครับ
อ๋อมันทุเรศอเมริกิสมอลมากเลยครับ
โอเค
โอ้ยการเรียน
เป็นภาพที่อย่างมันนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเขาจะมันตามไปพวกเราหรือเปล่านะฮะ
แต่ที่รู้ๆกูโคตรมันเลยนะเนี่ย เหี้ยมันแต่ไก่
ดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างดีสายเอวสายเอว โอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่เห็นนะฮะ
สามโตเลยให้
กูชอบลืมว่ะ
สายโตสายโตแต่ให้
ไอ้ทีย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเว้ย
ตอนนี้นะทีเขาอยากลองของนะฮะจะรู้จักเลยนะครับ
เราก็จัดให้ครับ
ทีก้าวตกกำหนดเสือนะฮะโอ้โห
โอ้ยเหี้ยยิงไม่ตายข้างเนิน
เนิน
ข้างเนินนะครับตอน
เจ็ด
ข้าง
นี้
ทางเนิน
เนินเนินเจ็ด
เนิน 7
งั้นนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบ
จบเลยไอ้
ไม่จบ
กูว่า โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่ครับไม่
ถ้ามีอะไรก็ติดตาม Facebook หรือ
เฟซบุ๊กชื่ออะไร
เรื่องกูครับมึงจะเสือกนะ อาชิมะครับโอ้โหโอเคพอแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ
โอ้ไม่พอครับ
อย่าลืมกด subscribe นะ subscribe
สับ